สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมสำหรับคนที่เล่น Solo Leveling Arise อยู่นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครตัวนี้ครับก็คือน้องฮันซงอีนะ
何かついてるような。
สกิลของน้องเนี่ยมีดีอยู่เพียงแค่2 skill 2 skill เท่านั้นที่ดีมากๆในการเล่นดัน artifact ของแมงมุมนะครับผมในระดับที่สูงขึ้นนะ อย่างแรกก็คือสกิล
ふんふん。
QTE กับสกิล Support นะ สกิล Support จะใช้ก็ต่อเมื่อตัวหลักของเราเป็นตัวพระเอกเนาะซองจีอูใช่ไหม แล้วก็
何かついてるような。
ตัวนี้ สกิล QTE นะครับผม ทีเด็ดของสกิลนี้ไม่ได้อยู่ที่ damage ทีเด็ดของตัวนี้อยู่ที่แปะพิษนะครับ แล้วก็จะลดปริมาณการเฟื่องฟู ไม่ใช่เฟื่องฟูสิ ลดปริมาณการฟื้นฟูของเป้าหมายลง 70% ตัดฮิวนะครับ นั่นเอง แมงมุมมันจะขึ้นไปฮิวตัวเองใช่ไหม ก่อนที่มันจะขึ้นไปฮิวอ่ะ กะเวลาให้ดีนะครับ กด QTE ออกมาให้โดน แล้วแมงมุมมันจะฮิวน้อยลงนะครับผม เดี๋ยวคลิปตัวอย่าง ผมมีให้เห็นใน footage ของผม เราไปดูกันดีกว่าครับว่ามันเป็นแบบไง แมงมุมมันจะฮิวเลือดได้น้อยเพียงใด ไปดูครับ
火力の調節は気にしなくても良さそうです。逃がしません。
粉々にしてあげる。反撃よ、全力でいくわ。落ち着いて。間違いない。何かが来る。
痛いのは一瞬だけだよ。とっておきを見せて。
見えた。やー
出てきてください。爆風にご注意ください。そこ。
粉々にしてあげる。ミスした。敵よ。はっはっさあ、全力でいくわ。推理の力で。
チクッとするかも。
出てきてください。反撃の時間。
粉々にしてあげる。間違いない。慎重に。こっちよ、全力でいくわ。はっ、手加減しないわ。全力でいくわ。
痛いのは一瞬だけだよ。とっておきを見せてあげる。
見えた。やー
出てきてください。ただの爆竹ですよ。爆風にご注意ください。計算どう
粉々にしてあげる。水竜の力で。ミスしたらどうしよう。緊張する。こっちよ、多分ね。逃げちゃダメ。
痛いのは一瞬だけだよ。当たらないよ。
出てきてください。貫いてあげましょう。
粉々にしてあげる。力は十分集まったの。こっちよ。うわ、できると思ってたわ。
เป็นไงบ้างครับผมสำหรับการรีวิวของน้องฮันซงอีนะครับผม ตัวตัด heal บอสแมงมุมในการ heal นะ เห็นไหม การ heal ของแมงมุมอ่ะมันโดนลดต่ำลงอย่างมากเลยนะมันทำให้เราอ่ะเคลียร์ด่านได้ไวมากขึ้นนะครับผมต่อให้ เราไม่มีตัว buff damage แรงๆอะไรก็ตามอะฮะ อย่างน้อยตัวเนี้ยก็เป็นอีกทางเลือกนึงเอาไว้ตีแมงมุมนะครับผมทำให้ เราไม่ต้องไปพะวงมากแบบเอ้ยมันฮิวอะเลือดมันเยอะอะไรประมาณนี้ผมทำให้เราได้เล่นได้ง่ายสบายใจมากขึ้นนะครับ นับจากนี้ก็เดี๋ยวตัวหน้าอาจจะมีแบบรีวิวตัวเพิ่มนะครับผมเอาไว้ ติดตามชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เกม Solo Leveling มีกันมาเรื่อยๆนะครับผมและเจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับสวัสดีครับ